โอนี้ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการสร้าง Sample Line นะครับ Sample Line นี้ก็คือเป็นตัวกำหนด Stay นะครับในการตัด Cross Section ของเรา ซึ่งถ้าเราจะตัด Cross Section นะครับอย่างทุกๆ 25 เมตรอย่างนี้นะฮะ เราก็จะต้องมาสร้าง Sample Line ก่อนบอกโปรแกรมให้รู้ว่าที่เราจะตัดนะครับ ทุกๆ 25 เมตรเนี่ย มีที่ Stay เท่าไหร่บ้าง อยู่บนแนวไหนนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาใช้เครื่องมือตัว Sample Line นะครับ แล้วก็โปรแกรมนะครับเขาจะถามตัว alignment นะครับ ถ้า อย่างในกรณีอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เราไม่เจอเส้น ตัว alignment เลยนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถคลิกเส้น alignment ได้นะครับ ถ้าเราเห็น ทีนี้ถ้าเรามองไม่เห็นอย่างนี้ก็กด space bar 1ครั้งก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเด้งขึ้นออกมา ก็จะพบหน้า alignment นะครับ ก็จะเรามี alignment เส้นเดียวนะฮะ แล้วก็กดโอเค ก็จะเด้ง pop up ขึ้นมานะครับ ตัว alignment นี้ ก็จะมีชื่อนะครับว่า SL collection สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ที่เราเข้าใจนะฮะ ตัว next count นะครับ ตัวนี้ในกรณีที่เรามีหลายเส้นก็จะนับเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ สามารถ กำหนดเลขเริ่มต้นได้นะครับ ว่าจะให้ขึ้นด้วยเลขอะไรนะครับ เป็นลักษณะแบบไหน 001 อย่างนี้ได้หมดนะครับ สไตล์ตัวเลขที่ให้การต้องการรันนะครับ ตัวนี้ sample line นะครับ เราก็เลือกเป็น road sample line นะครับ ก็คือเป็นงานถนน แล้วก็ section นะครับ ตัว label นะครับ ก็คือตัวหนังสือนะครับ ผมจะเลือกเป็น section name นะครับ จริงก็จะเลือก section name and mark ก็ได้นะครับผมจะเลือก section name นะครับ ตัวนี้ก็เขาจะบอกว่า ในตัว section นะครับ ในตัว sample line นะฮะ ข้อมูลเวลาตัด cross section ออกมาแล้วเนี่ย จะมีอยู่ 2 เส้นด้วยกัน ก็คือเส้น existing ground นะครับ ก็คือดินเดิม ที่มี surface นะครับ ก็คือ data source ก็คือเป็นพื้นผิวเรา ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น corridor นะครับ corridor ก็คือที่เราสร้างพื้นผิวจำลองขึ้นมาที่เราได้ออกแบบไว้นะครับ ซึ่ง corridor จะสร้างมาได้นั้นก็จะต้องมีเส้น alignment แล้วก็เส้น profile gauge แล้วก็ตัว assembly นะครับ องค์ประกอบของถนนนะครับ ซึ่ง 3 อย่างนี้ก็จะเกิดมาเป็น corridor 1 อันนะครับ ตัวนี้ ซึ่งใน corridor ตัวนี้ก็จะถูกพอตเข้ามาใน cross section ต่อไปนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมฮะมันจะสัมพันธ์กันหมด ทีนี้ พอกลับมา sample line นะครับ ตัวนี้แล้วก็กดโอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะถูกดึงมานะครับ แล้วก็เลือกสไตล์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ สไตล์ก็จะมีหลายแบบนะครับ ก็เลือกเอา เราก็ลองเปลี่ยนดูก็ได้ครับ รูปแบบก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ นี้ผมก็จะเลือกเป็น basic ตัวนี้ก็จะเป็น existing ground นะครับ โอเค นี้ก็กดโอเคนะครับ โอเคปุ๊บ เห็นไหมฮะ มันจะมี จะมีตัว stay นะครับ วิ่งบอกนะฮะ ว่าเราต้องการ ระยะทุกๆเท่าไหร่นะครับ จริงๆเราสามารถคลิกได้นะว่าจะเอา สมมติว่าจะเอาที่ 26เนี่ยเราก็คลิกได้นะครับ แต่สำหรับบางคนนะครับ ไปใช้ในงานใช่ไหมครับต้องการทุกๆ 25 เมตรอย่างเงี้ยครับทำยังไง เราเข้ามาที่เครื่องมือนะครับ จะมีแท็บเครื่องมือตรงนี้นะครับ คลิกตรงแท็บ Sample Line Create Method นี่นะครับ แล้วก็ By Length นะครับ of Station ตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับเนี่ยก็จะมี Pop up ขึ้นมานะครับ ก็จะบอกว่า ออกไปทางซ้ายเนี่ย offset ออกจาก alignment ตรงกลางเนี่ยครับออกไปทางซ้ายเนี่ยกี่เมตร สมมติเราต้องการ สมมติต้องการ 20 เมตรแล้วกันนะครับ สมมติ20 เมตร แล้วขวาเงี้ยครับกี่เมตร 20 เมตรเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ สมมติว่าผมเอาสัก 10 เมตรแล้วกันครับ 10 เมตรเพราะผมดูแล้วตรงนี้น่าจะสัก อย่างละ 10 น่าจะเพียงพอนะ 10 เมตร ตัวนี้ก็คือซ้ายกับขวาออกจาก Center Alignment นะครับ ตรงกลางตรงนี้เนี่ย ทุกๆออกมา 10 เมตร 10 เมตรนะครับ ทีนี้ เขาจะให้ถามว่าไอ้ตัวเนี่ย run ทุกๆ 25 เมตร เห็นไหมฮะ ทั้งบนโค้ง แล้วก็บน spiral แล้วก็บนเส้นตรงนะครับ ก็จะ run ทุกๆ 25 เมตรทั้งหมด ผมตั้งไว้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ตัว sample ตัวนี้นะครับ เราก็จะกำหนด true หรือ false ก็ได้นะครับ เดี๋ยวในที่นี้ผมจะกำหนดเป็น true นะครับ แล้วก็ลองกดโอเคดูนะฮะ เห็นไหมครับ จะถูก แล้วก็กด ESC นะครับ เห็นไหมครับ โปรแกรมจะถูกสร้าง ทุกๆ 25 เมตรขึ้นมานะครับ เห็นไหม สังเกตดูว่าตัวหนังสือมันใหญ่ใช่ไหมครับ สเกลมันไม่ได้ใช่ไหม เราก็จะปรับสเกลตรงนี้นะครับ จาก 1 ต่อ 1000 นะครับ ก็จะสัก 1 ต่อ 500 ได้ไหม หรือว่า 1 ต่อ 250 เงี้ย เห็นไหมฮะ ก็จะ ดูรู้เรื่องขึ้นนะครับ ทีนี้ไอ้เส้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันตรงนี้ stay ทุกๆ 250 ทุกๆ 25 เมตร เห็นไหมฮะ แต่อันเนี้ย stay ทุกๆ 20 เมตร มันขัดตาถูกไหมฮะ ผมจะมาเปลี่ยนนะครับ ให้มันเป็นทุกๆ 25 เหมือนกันนะครับ ผมก็มาคลิกที่จุดนี้นะครับ แล้วก็ไป edit label group นะครับ เห็นไหมครับ ตรง major ตรงนี้มัน 20 เมตรนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น 25 ตรง minor เหมือนกันนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น25เลยจากที่แรก10 เมตรนะครับ เนี่ยมันก็จะทีนี้ก็จะมาตกที่50เหมือนกันตัวเลข50 75เหมือนกันเห็นไหมฮะก็จะ ทีเนี้ยมันก็จะตรงกันแล้ว นะครับ ตัว Sample Line ตรงนี้นะครับ มันเป็นตัวกำหนด Cross Section ทุกอย่างนะครับ ถ้าเราไม่สร้างจะสร้าง Cross Section ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ นะ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ